สวัสดีครับ สวัสดีซีครับ นี่พามาดู รถ KUBOTA ยี่สิบเอ็ดแรงนะครับ ไถ ไร่อ้อยนะครับ เป็นผานพรวนหกจานนะครับ อยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับอันนี้ไถพรวนหญ้ารอบแรกนะครับ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ บี ยี่สิบเอ็ด เกียร์วิ่งไฮหนึ่ง สามารถทำงานได้วันละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบไร่นะครับ น้ำมันหนึ่งถัง อันนี้รอยรถตัดอ้อยของโรงงานมาตัดนะครับ อันนี้เอามาพรวนดิน อันนี้พรวนเปิดร่องก่อนนะครับ ดินก็ค่อนข้างแข็งนะครับ อันนี้ก็สูบน้ำใส่ไปสองครั้งแล้วนะครับ อ้อยตอนะครับ ก็สวยงามทีเดียวนะครับ นี่ครับ ไถเปิดร่องก่อน เดี๋ยว ฝนมาหญ้าย่อยก็จะปรับผาน แล้วให้ไถสาดเข้าโคนแล้วครับ กบหญ้าแล้วที่เหลือก็ ฉีดยาเล็กๆน้อยๆนะครับ ประหยัด ยาได้เยอะนะครับ กับรถเล็กเข้าร่องของ KUBOTA นะครับ รถยี่สิบเอ็ดแรงก็เป็น รุ่นพวงมาลัยธรรมดานะครับ ลูกค้าบอกว่าก็ใช้งานไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เล็กกระทัดรัดดีนะครับ ผานพรวนหกจานอันนี้ก็เป็นของกิจสมบูรณ์นะครับ จากเพชรบูรณ์ ก็เป็นแบบมอเตอร์ปั่นใส่ปุ๋ยเอานะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ ตอนลูกค้าวนกลับมา แปลงนี้สามสิบไร่ลูกค้าบอกว่าไถวันเดียวเสร็จ แต่ว่ารถยี่สิบเอ็ดแรงนี่เวลาเลี้ยวต้องระวังนะ เพราะว่าแคบฐานล้อเก้าสิบเซนมีโอกาสที่จะคว่ำสูงนะครับ อันนี้ลูกค้าใช้มา สามปีน่าจะสามร้อยชั่วโมงได้นะครับ คว่ำไปสี่ครั้งนะครับ ครั้งแรกจอดสุดคว่ำนะครับ แล้วก็ไถคว่ำด้วยนะครับ สำหรับรถเล็กนะครับ คนที่ สนใจแล้วจะซื้อไปใช้ก็ถ้าเกิดเอาไปใช้งานแล้วเกิดคว่ำเนี่ย นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ ให้รีบดับเครื่องยนต์เนาะ แล้วก็หา คนมาช่วยงัดตั้งรถเอาไว้นะครับ ทิ้งเอาไว้ก่อนนะครับ สัก ครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมง ให้น้ำมันที่มันไหลขึ้นมาอยู่บนฝาสูบไหลลงกลับไปที่อ่างน้ำมันเครื่องก่อนนะครับ แล้วค่อยทำการสตาร์ทนะครับ หลายคนที่เวลาคว่ำแล้วไม่รู้นะครับ ดับเครื่องแล้วก็ตั้งรถได้แล้วก็สตาร์ทเลยนะครับ น้ำมันเครื่องที่มันสะสมอยู่บนฝาสูบบนฝาครอบวาล์วอะไรพวกนี้มันจะทำให้พวก ก้านสูบ คดแล้วก็ทำให้ระบบเครื่องยนต์มีปัญหานะครับ ซึ่งก็ซ่อมนี่ก็หมดหลายหมื่นนะครับ อันนี้คือปัญหาของรถรถเล็กนะครับ ยิ่งแคบก็ยิ่งเข้าร่องอ้อยได้แคบ แต่ว่าก็ยิ่งอันตรายนะครับ ยิ่งคว่ำง่ายนะครับ เดินตามไม่ทันนะครับฝุ่นเยอะ ครับไถสับคุกไปก่อนนะครับรอบแรกไถเปิดนะครับเดี๋ยวฝนตกดินมีความชื้นก็ จะปรับพวงจานให้มันดินสาดเข้าโคนอ้อยนะครับแล้วก็ใส่ปุ๋ยพร้อมนะครับ อันนี้ก็เป็นรอยใช้รถตัดของโรงงานน้ำตาลมาตัดให้นะครับ ชาวไร่ก็ทำไร่ สะดวกสบายขึ้นเยอะนะครับไม่ต้องพึ่งแรงงานแล้วนะครับ อันนี้รถเล็กเข้ารองก็ให้ดูประมาณนี้ครับ